กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องทุกทุกท่าน อามาพบมาเจอกันเสาร์นี้ครับเสาร์ของวันที่ ยี่สิบสาม ครับเมษายน สองพันห้าร้อย หกสิบแปด เป็นเสาร์ของวันพุธนะครับมาพบมาเจอกันนะครับในเสาร์นี้ ครับทางแอดวิไลนะครับมีตัวเลขแนวทางมาฝากคุณพ่อคุณแม่คือเก่าเหมือนเดิมนะครับ เสาร์ของวันที่ยี่สิบสามนะครับ อาครับเสาร์นี้ประเดิมเริ่มแรกนะครับเสาร์ของวันที่ยี่สิบสามวันพุธนะครับ อาได้มาแล้วนะครับตัวเลขแนวทางของคนมักเลขนะครับ นี่เป็นภาพบรรยากาศเมื่อวานนี้นะครับลมกระโชกเล่ง นะครับ ลมแห้งนะครับเหตุให้หลังคาบ้านเลื่อน นะครับในเขตอาตำบลของแอดวิไลนี้นะครับ หลายหมู่บ้านนะครับได้รับความเสียหาย แต่บ้านของแอดวิไลนะครับมีอีกหลังคาหนึ่ง นะครับและความเสียหาย หลังคาบ้านเปิดนะครับก็ได้ ไปถ่ายรูปส่งทาง หน่วยงานทางอำเภอเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็อีกหมู่บ้านถัดไปใกล้เคียงกันนะครับประมาณ สามสี่ หลังคาเรือนนะครับ ได้รับความเสียหาย ช่วงนี้ก็ให้คุณพ่อคุณแม่เฮาระมัดระวังนะครับ เรื่องของลมกระโชกแรงนะครับพายุฤดูร้อนนะครับให้ระมัดระวังนะครับ ซ่อมแซมกันมองไหนที่คิดว่าบ่แข็งแรงนะครับ เอาครับเรื่องของตัวเลขแนวทางนะครับแนวทางของคนมักเลขนะครับเสาร์นี้แอดวิไลได้มาแล้วนะครับ จะมา นำเสนอให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามคือเก่าเหมือนเดิม นะครับอาการตอนนี้ <coughs> ก็ยังบ่ร้อยเปอร์เซ็นต์ปานใดนะครับคุณพ่อคุณแม่ อ่ายังบ่ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เสียงเพลง นะครับ ตอนนี้ช่วงนี้ก็ถือว่า อ่าสท อบตต่างๆเขาเจ้าก็เริ่มหาเสียงกันนะครับ ทาง อ่าของแอดวิไลนะครับวันที่สิบเอ็ด พฤษภานะครับเลือกตั้ง นะครับ วันที่สิบเอ็ดพฤษภาคม นะครับเลือกตั้ง สมาชิกสภาเทศบาลตำบลท่าศิลา ก็เลยมีเสียงเพลงเข้ามาแทรกแซงแน่ เพราะว่าเขาเจ้าหาเสียงกันนะครับ เอาครับคุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็นนะครับ เตรียมสมุดปากกาไว้เดี๋ยวแอดวิไลจะพาเขียนตัวเลขแนวทางนะครับ แนวทางของคนมักเลขนะครับงวดที่ผ่านมาถือว่าสะดุดนะครับ ถือว่าสะดุดนะครับ ถือว่าสะดุด เขากับบวากันนะครับ แนวทางมีเขามีหลุดเป็นเรื่องของธรรมดา หลุดแล้วเขาก็มาตามต่อกันใหม่นะครับ อากาศร้อนแต่เช้านะครับมื้อนี้แอดวิไลนะครับเปิดพัดลมหน้าบ้านแต่เช้าเลย นะครับเพราะว่าอากาศร้อน นะครับดูท่าที่ ถือว่าฮ้อนนักแน่มือนี้นะครับอาจจะได้กะ ให้รักษาดูแลสุขภาพให้ดีนะครับ ตอนนี้แอดวิไลกับอาการยังบ่ร้อยเปอร์เซ็นต์ปานใดนะครับ <coughs> ยังมีอาการเจ็บคออยู่ ช่วงกลางคืนนะครับคุณพ่อคุณแม่จะไอ ไอจนปวดหัวกันเลยนะครับ ช่วงกลางวันกับพ่ออยู่อยู่นะครับ อาคนมักเลขนะครับสองพฤษภาคมครับสองพันห้าร้อย หกสิบแปดนะครับ อ่ะเอามาเบิ่งเลขวิ่งกันก่อนคุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็น นะครับเขียนตามเลยนะครับ อารมณ์นะครับมันล่มเพราะว่าแอดวิไลเปิดพัดลมด้านหลังกันเลย นะครับมันลม อ่ะเริ่มจากเลขวิ่งนะครับคุณพ่อคุณแม่ วิ่งนะครับ วันนี้แนวทางของคนมักเลขนะครับวิ่งไปที่เจ็ดกับแปด แนวทางของคนมักเลขจะเป็นสูตรมัดรวมนะครับ สูตรมัดรวมบนล่างนะครับ จับคู่นะครับ เริ่มจาก คู่แรกครับ เจ็ดห้าครับ เจ็ดสาม เจ็ดแปด แล้วก็ แปดสองครับ หกห้า ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด มีเจ็ดชุดนะครับคุณพ่อคุณแม่มีเจ็ดชุด อ่าแนวทางจะเป็นบนล่างนะครับ อ่าวิ่งเจ็ดกับแปด จับคู่ครับมี เจ็ดห้าเจ็ดสามเจ็ดแปด แปดสองหกห้าศูนย์ห้าศูนย์เจ็ด มีเจ็ดชุดนะครับสำหรับแนวทางของคนมักเหล็กนะครับ อ่าตามเบิ้งแล้วนะครับคุณพ่อคุณแม่งวดนี้ ที่แอดวิไลได้ติดตามอยู่นี่นะครับถือว่าเจ็ดถือว่ามาแห้งอยู่คือกันนะครับ ถือว่าเจ็ดนี่ติดหลายสำนัก กับห้านะครับคุณพ่อคุณแม่ อ่าเข้ามาล่อลุ้นกันมาติดตามกันว่า สองพฤษภาคมนะครับสัญจรกรุงเทพ จะเป็นแบบใดนะครับเอาแคปหน้าจอกันเลยนะครับ แนวทางของคนมักเลขอ่ามาเบิ่งตัวเน้นย้ำกันเลยครับ คนมักเลขครับงวดนี้อ่าเพิ่นวงกลมให้แค่สองคู่นะครับสองคู่ คู่แรกครับเจ็ดห้า คู่ที่สองคือแปดสอง สองคู่ครับคุณพ่อคุณแม่สองคู่ อ่าถือว่าสรุปแล้วนะครับ คนมักเลขสรุปแล้วนะครับคือสรุปมือนี้ สรุปวันที่มือนี้ยี่สิบสามนะครับ สรุปวันที่ ยี่สิบสาม วันพุธนะครับมือนี้สรุปแนวทาง หกแปด อ่า สองคู่เน้นๆนะครับบนล่างนะครับคุณพ่อคุณแม่สองคู่เน้นๆเลย นะครับแนวทางจะเป็นบนล่างนะครับพิจารณาเอา มักชอบฝากแชร์ไปนะครับให้กำลังแรงใจคนมักเลขนำ เจ็ดห้ากับแปดสองนะครับอย่าลืมว่าเป็นแนวทางบนล่าง นะครับ เอาครับชัดเจนนะครับตัวเลขแนวทางนะครับสรุปให้สองคู่นะครับที่เหลือก็คือ เจ็ดสาม เจ็ดแปด หกห้า ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่มักสอบก็สามารถจัดได้คือเก่าไม่ได้ตัดทิ้งนะครับ สำหรับเสาร์นี้แอดวิไลจะจากลาคุณพ่อคุณแม่กันไป นะครับคลิปต่อไปจะเป็นของสำนักใดรอติดตามกัน ให้คุณพ่อคุณแม่อยู่ดีมีแห้งสวัสดีครับ